เดี๋ยวเราจะมาแกะ พวงกุญแจ Powerpuff Girl แล้วก็กระเป๋า ใส่เหรียญ แกะเลย นิดเดียวตัดนิดเดียวพอ นิดเดียวพอ จะมาลุ้นกันจะได้แบบไหน
ว้า จะได้อะไร
เห็นยัง
ยังอุ้ยมาแล้ว
เอ้ยสีเขียว
บ้า อะไรบัตเตอร์คัพ
อันนี้บัตเตอร์คัพ
บัตเตอร์คัพ
แต่จริงๆอยากได้แบบนี้นะ เนี่ยอยากได้แบบที่มันสามคนเลยอะ เนี่ย
อันนี้โอ้โหต้องลุ้นเอา
เดี๋ยวอันต่อไป
อันต่อไปเป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋าเดี๋ยวเพิ่งจะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วก็แบบนี้ว้าว
ตัดนิดเดียวพอนะ แกะเลยเดี๋ยวลุ้นนะอย่าเพิ่งบอกนะ
ขอให้ได้ส
one
ี
two
บัตเตอร์คัพ
three สีชมพู
ว้าวบับเบิ้ล
สวย
บับเบิ้ล
อันนี้ชอบอันนี้ชอบเลย อันนี้ตัวอะไรนะของ
บับเบิ้ลเอ้ย บอสซัมเอ้ยบอสซัมบอสซัม อันนี้บัตเตอร์คัพถ้ามีบอถ้าซื้อมาอีกถุงนึงก็คือจะมีตัวนี้มาแน่เลย
โอเค
มันน่ารัก
ไหนเอามันดู และนี่คือที่เราได้ ชาดา สวย
สออวยงอ
พิกัดเซเว่นนะจ๊ะ